กราบสวัสดีนะครับ เพราะผมจะมาเล่นทิ้งไว้ แล้วตัวที่ผมจะใช้ก็คือ Slasher กับอืมซุนเกตนะครับ เอ้ยเพื่อนทำอะไรอะ่ะ ตอนนี้เริ่มเกมแล้วนะ
ยังไม่เห็นหน้าจอเลย
โอ้โห โอ้โหแล้วผมลืมครับตอนนี้มันลืมสอง
ไม่คำหยาบนะ
มาตอนนี้เราโอ้กดผิด โอ้ย
อาสมิดีไปตุยตุยไปติ้วติ้วกันนะครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับมันจะรีบยาสายตุย เออแบงค์เล่นแมปมานะดีรถอะจะได้รีบไปรีบมา
ชื่อผมชื่อว่าแบงค์นะครับ
E ไอที่แปดเลย ในเกม ชื่อว่า H E E
เดี๋ยวตบแม่งเลย
You're not a fast learner, are you? Y ครับแอดมาได้
ตอนนี้ไว้พับกิ้งเราจะไปหาใครนะครับเอ่อ
เหลือแค่เดียวนะครับ
ผมตายแล้ว
ยังไม่ได้ตายหรอกไม่ได้เข้า เด้งบะเด้งเด้งบะเด้งเด้งเด้งบะเด้งเด้งบะเด้งเด้งเด้ง
ผมเผลอเอามือไปถูไมค์มันถ้ามันได้ยินเสียงอะไรผมขอโทษด้วยนะครับ
เด้ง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  เด้ง เด้ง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 
พูดอีกรอบแล้วเดี๋ยวมึงโดน
ไม่ได้ยินแน่นอน ไม่ไม่ใครได้ยินมา ขอแอบ
เมื่อกี้ผมเผลอจับไมค์แล้วถ้าได้ยินเสียงอะไรขอโทษด้วยครับ
โอ้ยแบงค์ ต้องทำงานดีอ่ะจับ รอเลยที่อะไร
ทำไมวะ
แบงค์เงียบนะ
ใกล้ใกล้ตอนนี้เริ่มจะเล่นแล้ว
แบงค์ อยากได้ยินไหมครับ
มันได้ยินเสียงในคอมอยู่แล้วนะเว้ย เริ่มเกม
ปรับ
เดิดตื่นเดิด
แบงค์ไม่ได้ยินหรอกมันได้ยินแต่โทรศัพท์กูใช่ไหม
มึงหุบปากดิ
โอ้เปรียบ คือแบงค์จะพูดทำไม อืมโอเค เออเพื่อนวางกับดักดีละ เอาละครับตอนนี้สวีดัสสวัสดีนะครับเรามาเล่น เราจะไป
เอาไอเสือมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บนครับ
เอ่อเดี๋ยวเราจะไป
ไม่ซื้อเลย
เดี๋ยวผมออกไปซื้อโรตีก่อนนะครับ
ไม่ได้นะ
ปุ๊บปิดกล่องไว้ดีๆด้วย ตอนนี้ผมมาแล้ว
อะไรอะไร
ตอนนี้จังหวะนี้นะครับ
มันเสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวขอ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมขอไปแก้
ไม่ต้องไม่เป็นไรปิดเฉยๆก็ได้ปิดทิ้งไม่เป็นไร เลื่อนลง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ไม่เอา ไม่เอา มันเล่นนานๆ ปิดให้หน่อยได้ไหม ไม่ใส่ต้องให้มันใส่น้องๆไปเลย เยี่ยหักเลย อะไรอ่ะ มันมันมันเรียงได้เนาะ
あなたのシステムは心に奥歯ウイルス。
โอ้โห แล้วตายว่ะ บ้า เอ่อ จังหวะนี้นะครับ โอ้ย มันชื่ออะไรนะ หนึ่งหนึ่งแปดโอแปดเอ้ยหนึ่งหนึ่งแปดโอแปดใช่ไหมครับ แบบพูดไม่มีครับ เอาดีแล้ววะก็ร้องแล้วกัน โอ้โห แตก แตก เริ่มเกมแล้ว ตอนนี้ผมเปลี่ยน skin นะครับ อุ้ย ปัดโค้ง
เป็นเป็นแขกกับเราดิ
ได้ได้ได้
เป็นเคสร่างสาม
เริ่มเกมแล้ว
แม่งเปิดเป็นฆาตกรไหมมึงอะ
เปิด
ไม่ไม่เปิดมึงจะได้
ทำไมฟ้าผ่าเหรอด้านนอกอ่ะ
ไม่
อ๋อกูตก
ไปถึงในเกมนี้
ใช่เสียงในเกมตกใจหมดเลย อุ้ยตกใจ
ตกใจอะไร
อุ้ยเอ็มบ้าหาเมื่อยล้อเล่นล้อเล่น ปั่นไฟ ปั่นเครื่องไฟปั่นปั่นไฟปั่นปั่นอะไร อิงเกม มันฟอร์เคนไม่ใช่อิง
ขอปั่นไฟหน่อย แม่ขออันสุดท้ายดิ จะจะเกมเลเวลร้อยละ
เออ
มีคนมาแย่งกูปะเนี่ย
พิงเซต
นั่นไงกูว่าละแม่ง
พิงเซตอย่านะ
มีเส้นเหรอโอ้โห ลุงครับ
อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ผีมัน friendly เฉย
โอเคครับ
ดื้อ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  ปั่นโค้ง
คุณค่ะ ตัวกู
มันจะตีมึงอะเสือ
ตัวกูมันไม่ตัวกู
<laughs>
ที่จริงก็แข่งที่ไม่โดนแล้วก็ ที่เริ่มปุ๊บระเบิด ตัวกูน้อยเหรอ บอกไปดิ
บอกไปดิเตะแม่ง
ห้า
ตอนนี้ไม่มีอะไรมาก กี่นาทีแล้ววะ โอเค ยังได้ โอเค เสียงเกมก็ยังได้อยู่ เฮ้เฮ้เฮ้
ใช้นักเวทดีกว่า
สแลชเชอร์
ใช้นักเวทไหมแบงค์ ดีนัก ชวนในปาวานวันเวท
สบีดีดอปดอปดอปเย็ดเย็ด
มาหลบจูไอ้เฮียแบงค์กันอะไร